สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้จะรีวิวนะครับ ตัวไฟ Ranger T7 T8 ได้หมดนะฮะ เปลี่ยนยกตรงรุ่น LED 3 ดวงนะครับ นี่ฮะ สตาร์ทมาเป็นแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็ตัดด้วยขาวนะ อันนี้ไฟต่ำนะฮะ ไฟเลี้ยวหน่อยไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็นแบบวิ่งนะฮะ ไฟสูง LED ด้วยนะครับ ไฟสูงนะฮะ ไฟสูง LED นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับพวงมาลัยขวาแล้วนะฮะ เรา สำหรับ งานบ้านเรามาขายเลยนะครับพวงมาลัยขวานะฮะ เรียบร้อยนะครับ สวยงามจริงครับตัวนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ